สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ เราไปใส่บาตร พระมาแล้ว โอ้กล้องค่อยตั้งไม่ได้แล้วพี่น้อง อ๋อนิ่งๆเด้อ
มาแล้วมันแล้ว เอาตอนนี้
ขึ้นมืดเนี่ย
เอามันไปเยอะ
อย่าซูนนะ อย่าซูนคิงของค่อยนะ
ของแม่
เปิดดิ
สวัสดีค่ะ รับชมช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะ มาใส่บาตรกับป้าออนนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ มานะคะ มานะคะ
ตัวตาดูยังไม่เปิด
มันก็อีน้ำมัน
นก
นก ต้องเป็น แล้วก็ย่าเลยไปกระทุ่นก็ได้ มันก็เต็มตรงนี้ จะคิดปลาซิวเลย
จ้า
เจ้าปลาซิวพ่อพ่อเธอซิวเลยเต็มเลย กระทุ่นเขาจะเรียกว่า โต๊ะตุ้มเลยโอนย่า
ไอ้เรื่องปูวัน
จะวีแล้วอยู่ โชคดี
เท่าใดแล้วเท่าใดแล้ว
24 ปีนี้จ้ะ
เฮ้ย
24 ปีนี้
ถือกัน โชคดีเลย โอ้โห
เขายังสุดนอนอยู่
เอา
ใส่บาตรก็ได้
ก็ตอนเช้าเนาะเราก็ใส่ชุด
แสดงว่า
ไหนก็ได้มันก็ปลอดโปร่งเหมือนกันนี่
เอา
ใส่บาตร นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะคะป้าออนก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้องใส่บาตรเรียบร้อยนะคะ หน้าบ้าน
นี่นะคะกล่องข้าว บ้านนอกเราก็จะใช้กล่องข้าวนี่แหละค่ะใส่บาตรนี่นะคะ
อุ้ยมาแล้วแม่เอาจิเลยนะ
พาเดินกลับ พาเดินกลับ บ้าน
เอาไป
มาใส่บาตรทุกวันนะคะ
ทุกเช้า
ตี 5:30ก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
<laughs>
เนี่ย มานั่งอยู่มุมนี้นะคะ รอพระนะคะเนาะวันนี้พระมีกี่องค์
8น่าจะ 8
8 องค์นะคะ วันนี้8 องค์
7 8แม่นล่ะพ่ออุ้ย
นั่นนะวะที่ผู้นึงเลย
บ่เคยนับอุ้ยก็ได้
สิเมื่อวานนึงมันก็ไปเนาะ
8 องค์
มื้อนี้ยัน7-8องค์นี่ล่ะ
บ่ได้ไป หลังแล้ว
อ๋อเบิ่งหมอกแต่เช้าน้ำหมอกมันตกมาเนาะ
มีหมอก คนเลย
นี่ค่ะใส่บาตรเสร็จแล้วก็เดินกลับบ้าน บ่ให้จับเด้อนี่ บ่ให้จูงเด้อนี่ เลาย่างบ่ถนัดอย่าไปจับเลา ไม้ค้ำ ไม้ค้ำสองขามีก็ไม่ค้ำเนาะ ค้ำบ่ถนัด หัวเอาใหญ่ๆพี่น้องป้องปาย มันเติบอันนี้โอ้สร้างขี้มูก <laughs>
โอ้ไปเลย
อ้าวผู้ใหญ่บ้านคือเปิดเพลงแท้น้อบัดนี้ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ อย่าฟ้าอย่าฟ้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่บ้าน นี่ค่ะใส่บาตรตอนเช้าก็ทำให้เราจิตใจโปร่งใส ไม่ไหม นั่น <laughs> นี่ก็สวนพริกใหญ่ สวนพริกมีอุยด้วยจ้า
บางหลายแน่ส่วนนี้
เก้อแล้วเก้อแล้วฮอตยามโลกมักพริกแล้ว
โอ้เรียน9เรียน10มัน
เฮ้อ
11ผมก็รู้
แม่น่ะ
เออ เนี่ยเป็นเตียไปมันแผ่นดินเลย
แผ่นดินเงิงพุ่นบ้า โอ้มี ผักแพรวก็มีด้วยนี่ผักไอ
เออ
ผักใบเลื่อยก็มีนะคะผักหอมเปรย์ มาเจอนี้ใบหอม
โอ้ย โอ้ยศีลขนาดเลยมัน
แม่น่าตา
กินอย่างนี้
โอ้ยเก็ก้อยซุกบัว
โอ้ย
ว้าสุกแล้วเนาะ
ตรงนี้ตรงนี้
นี่นะคะ หน้าบ้าน เอากวาด
กวาดทำความสะอาด
ใบไม้กับกวาด
กวาด
นี่นะคะหญ้า
จะไม่สกปรก
ก็หมักม่วงน้อยล่น กวาดใบไม้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นการใส่บาตรตอนเช้าๆนะคะ ก็พระที่บ้านก็จะมาประมาณ6 โมงนะคะ ก็ จริงๆตีห้า จริงๆตีห้าห้าสิบ 50นิดๆนะคะ ที่เราใส่เมื่อกี้นะคะ ก็พระที่บ้านก็จะมาเร็วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ